สำหรับเขาแล้วคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วหรือยังนะสวัสดีจ้าทุกๆคนก็ พบกับแม่หมออีกแล้วนะคะ ในคลิปแบบ Random คลิปนี้นะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะไปส่องจิตส่องใจเขาคนนั้นกันอีกเช่นเคยนะคะ แม่หมอขอ5ใบจ้า สำหรับเขาแล้วนะคะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วหรือยังนะ ไปดูกันสิ ไม่อินไม่ซีเรียสนะคะ ถ้าพลังงานออกมาดีนะ ก็ขอให้น้อมรับไปนะจ๊ะพลังงานออกมาไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปนะ อ่ะใบแรกนะคะ Queen ถือถ้วยนั่นเองค่ะ The Star ว้าวออกมาดีออกมาดี อัศวินถือไม้นะคะMoonlight นะคะคล้ายๆ The Moon นั่นแหละ และอะไรอีกจ้าอ่ะโอเคอ่ะใต้สำรับเป็นอะไรใต้สำรับนะจ๊ะ ใต้สำรับเป็นนี่คล้ายๆ The Moon อ่ะโอเคสำหรับเขาแล้วคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วเรือแม่หมอว่าสำหรับเขาแล้วคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วค่ะ จริงๆนะ พวกคุณนะเหมือนมีความเห็นใจกันตอนที่เขาอะเข้ามาในช่วงที่เขากำลังมีปัญหาชีวิตอะไรเงี้ยเลยแม่หมอมีความรู้สึกอะไรแล้วคุณน่ะเหมือนกับว่าเข้าไปช่วยเหลือเขาหรือเข้าไปพูดไปปลอบใจอะไรไปทำสิ่งอะไรต่างๆดีๆให้เขาซึ่งตรงเนี้ยไอตอนเนี้ยมันทำให้เขาเหมือนเห็นความดีของคุณเห็นด้านดีๆของคุณ เห็นความดีของเราอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกประทับใจรู้สึกปลื้มใจอะไรแบบนี้ขึ้นมานั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะในความคิดของเขานะคุณค่อนข้างเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วมากๆเลยจ้ะถ้าไม่คิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะตามพลังงานที่เห็นนะคะเท่าที่เห็นจริงๆแล้วเนี่ยมันมาทำให้เขาเหมือนปลื้มเหมือนปลื้มปริ่มใจเหมือนซาบซึ้งใจอะไรทักอย่างนะคุณต้องเข้าไปทำอะไรให้เขาน่ะเกิดความประทับใจเกิดความอบอุ่นหัวใจอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่งแน่เลยนะคะนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบเลย สรุปเลยนะคะก็ง่ายๆสั้นๆเลยแบบได้ใจความสำหรับ Random นี้นะคะก็คือในหัวข้อนี้นะคะคือคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วจ้า ยินดีด้วยนะคะขอให้น้อมรับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆไปละกันโอเคอ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างก็คิดว่าเป็นคำตอบที่ใจฟูนะใจฟูค่อนข้างไปทางบวกนะคะอ่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะชมคลิปเราไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องราวของเรานะคะอยากเช็คให้แน่ใจไปเลยอ่ะว่าเรื่องจริงของเราเป็นยังไงนะคะก็สามารถทักเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะคะตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้ในคลิปเลยจ้าอันนั้นนะคะความแม่นยำความตรงก็จะมีมากกว่านะคะค่อนข้างมีมากกว่าการดูแบบนี้อยู่แล้วเนาะแล้วล่ะค่ะ ส่วนใครแล้วก็ถ้าใครนะคะนั่นแหละอยากจะ เรียนไพ่ยิปซีนะคะตอนนี้ก็แม่หมอก็เปิดสอนแล้วนะคะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะมาลงคิวมาจองคิวเรียนกันได้ค่ะโอเควันนี้ก็เท่านี้แหละไม่มีอะไรมากมายกันแบบง่ายๆแต่คำตอบค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย